สะพานแห่งชีวิต เรามีเวลาแสนสั้น แต่ช่วงเวลาที่เรามาผูกพันกันในชั่วชีวิตหนึ่ง สั้นยิ่งกว่านั้นเสียอีก ช่วงเวลาที่เรามาเจอกัน ก็ไม่ต่างอะไรกับคนสองคน เดินมาพบกันกลางสะพาน แล้วในที่สุดก็ต้องแยกย้ายไปคนละทิศละทาง ท่ามกลางเวลาที่แสนจำกัดนี้ เราควรหันด้านดีที่สุดของแต่ละคนเข้าหากัน เพื่อที่ว่าเมื่อจากกันไปแล้ว เรายังคงเหลือความทรงจำที่แสนงาม ไว้ในใจของอีกฝ่ายหนึ่ง พบแล้วพลาก จากแล้วอาจไม่เจออีกเลยชั่วนิรันดร์ ขอให้เราจากกันด้วยดีกับทุกคนที่ผ่านพบบนสะพานแห่งชีวิต ท่านววชิระเมธี ทุกวันสำคัญที่สุด เข้านอนไปในคืนนี้ ไม่มีใครรู้ว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาอีกไหม ขับรถออกจากบ้านไปทำงานตอนเช้า ไม่มีใครรู้ว่าตอนเย็นจะได้กลับมากินข้าวกับคนที่รออยู่ที่บ้านอีกไหม วันนี้อาจเป็นวันแรกของวันที่เหลือ หรืออาจเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ใช้มา จนเวลาแห่งชีวิตได้หมดลงแล้วก็เป็นได้ ทุกวันเป็นได้ทั้งวิกฤตและโอกาส เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ดังนั้นเราจึงควรใช้ทุกวันอย่างดีที่สุด กับคนที่คู่ควร กับงานที่มีความหมาย อย่าปล่อยเวลาแต่ละวันผ่านไปอย่างว่างเปล่า แต่จงใช้เวลาทุกวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก่ชีวิต แก่ตนและแก่คนอันเป็นที่รัก เพื่อที่ว่าเมื่อมองย้อนกลับมาในยามแก่ชรา จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ว่าอะไรอะไรที่อยากทำก็ไม่ได้ทำสักอย่าง หรือไม่กล้าแม้แต่ที่จะทำ ทั้งๆที่ตนควรทำ แต่ก็หวนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งใดที่ควรทำก็จงรีบทำเสีย อย่ามัวลังเล แต่จงทอทอทอทำทันที และทำให้ดีที่สุด ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ คโนโวมาอุปัจจคา อย่าปล่อยเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ต่อให้เป็นมหาเศรษฐีมีเงินแสน ไม่อาจซื้อเวลามาทดแทน อย่าดูแคลนวันเวลาค่าดังทอง ท่านววชิระเมธี